สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สาวแม่บ้านพาขึ้นภูค่ะ
นี่ครับ โอ้
โอ้โหฝนตกสองสามรอบค่ะ เขาเลยมาเบิ่งแง่ไข่มดแดงแล้วก็ว่าย่างเบิ่งอีงอมน้ำค่ะว่ามีบอ
ครับ
ก็ได้อยู่นะ แต่น้อยเด้อค่ะ ไม่เลย
นี่ครับ อีรอกหนาแล้งครับ
อา อาซี อาซีบ่ทำตอนฤดูฝนเนาะ
มีดูมีบ่
นี่ลืม นี่ ขึ้นสามไปลอกเอาน้อยๆก็เอานี่
นี่ นี่ครับ
นี่อีกอันนึง
นี่ครับ นี่
นี่ครับ
ไปต่อครับ ไปต่อครับ ค่อยๆค่อยๆนี่
กำลังงามเลยเนาะสูบลูก
กำลังงามๆเลยครับ
วันนี้
ไปต่อครับ ไปต่อครับ นี่
แล้วก็พ
เดี๋ยูวเดี๋ยว
ดข้างๆเขา
ไปทางไหนเลย
นี่
ไหนไหนยัง พี่น้องนี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับ
แล้วก็นู่น อันนู่นลำไยค่ะ
โอ้ลำบักเงี้ยครับทั้งนี้ ที่ลอกหนาแรงครับ โอ้ อืม อืม
ลำไยลำไย
ที่ลอกหนาแรงครับ
ปนดีๆเนาะ
อืมเออ อืมโหดู
นี่
โห
แป๊บเดียว
ยี่หลอกหนาแรงครับไปไปกันต่อครับข้างบน คอยย่างครับ คอยหาไปครับ เก็บเล็กผสมหน่อย ไหนไหนไหน
อู้รำไงรำไง
ไหนวะ
นี่
โอ้
โอ้หัวจะเกิดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มาเบิ่งหัวจะเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
หันมาดิ
ซูมเห็นปะ
หันหน้ามาดิ เอ๊ะ
สงกรานต์พ่อมาพอดีเลยนะสงกรานต์ที่กลับบ้าน
เอาบ่เนี่ย
มันสุกอันนี้บ่เอาเอาอันนี้
อืม
กลับบ้านได้กินแท้ละ
นี่ครับ หาอีกครับหาอีก เดี๋ยวหาน้ำกันครับพี่น้อง ทางไหนวะ
พี่ พี่
เห็นเนาะ ไหนหนิงเห็นปะ
ลูกข้างบนก็มีเด้
เฮ้ย อยู่ใส่
นี่
ดูดิดูดิ อุ้ย ได้แกงดีด้วยนี่
เพราะว่าอยู่ข้างบนเขาก็บ่ได้ขึ้นไปนี้ ข้างบนจะมีอันนี้อันน้อยอยู่บ่เอา
นี่ครับพี่น้อง
เอาอันนี้ค่ะ เพราะว่าดินมันก็ซุ่มอยู่เด้เนาะ
เดี๋ยวมันก็ซูมอยู่
ลงไปหานะ เอาโอ้ลงเอาไปทางนี้บ่
นี่ต้นนี้บนนี่ดิเอาอยู่บ่
เอาทางข้างบนมันมีหลายต้นอยู่เด้
ขึ้นไปข้างบนนี่เหรอ
ขึ้นข้างบนก็เขาลงข้างล่างเหรอ
อืม
คุณข้างล่างสูลูกอยู่คุณ
โอ้ช่วงล่างมาไก่ไว้เลยไหนเลียวขึ้นมาแล้วก็เลียวเห็นครับ หันลงไปพ่อพอดี อึ๊บ
เอาที่บอกมันน้อยอันเนี้ย
ว่าเอาก็ได้
ตอนนั้นเราเห็นที่ไหนวะ นี่ มันเบิ่ง ดิ เบิ่ง
นี่ครับ
นี่กับคู่กันกำลังขึ้น
โอ้ยขึ้น นั่นดีครับ
เออนี่นี่
นู่นดีครับ
แต่มันอันน้อย
แต่มันอันน้อยครับ อืม ที่ได้แกงเลยครับเนี่ยขึ้นไปข้างบนครับ
นี่
วันนี้ครับขึ้นไปข้างบนครับ
ลองปิดก่อนบ่แล้วลองขึ้นไปข้างบนจะค้าบ่
ขึ้นไปให้ยัง
ขึ้นไปตรงเนี้ยบ่รู้ว่ามีบ่ มันสิได้พอแกงบ่เนี่ย
เก่งใส่เลยท่านมันนะ
แกงขึ้นเนี่ยเหรอ
อืม
เห็นที่ใส่บ่ ก็ยังโอ้ยนั่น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 
ไหนปะ
ย่างขึ้นไป
ไหนครับพี่น้องไหน
นี่
ไหนปะ
เชือกฝอย นี่
อ๋อนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเลี้ยวขึ้นมาตั้ง นี่ ครับ ได้กำหนึ่งแล้วครับ กำห้าสิบบาท ขึ้นไปจักหน่อยไป มันสิเมื่อยก่อน
โอ้นั่นน่ะ นั่นนั่น
นานแล้วเจอเป้าแล้วครับเจอเป้าแล้ว คอยย่างครับ หาน้ำกันนะครับหาน้ำกันเลี้ยวเบิ้น้ำกันครับ
โอ้โหน่ะอีกกี่คน
เอาไปบ้านพ่อแล้วครับแต่กล้องนั้นไปหอดด้วย อือ เห็นไหมครับ
แต่ว่าต้นนั้นมันทรงสีแก่
นี่ครับ สัว
งามๆเลยเนาะอ่อนๆสูบรูปอยู่
งามเลย หนาแรงนะครับย่ำหนาแรงครับ นี่ครับจิ
เมษา
วันเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะกลับบ้านสงกรานต์แล้วครับ
ไม่ใช่
โอ้นี่นิ่งนู่นน่ะ
เออ
เห็นไหมครับ เห็นบ่พี่น้อง ไปครับไป ถ้าถ้าถ้าน้ำมันจะแท้นี่หกอึ้งตึงเลยครับเนี่ย
โอ้นี่ขึ้นโดนแล้วอ่ะ
แล้วต้องขึ้นไปเรื่อยๆต้องขึ้นไปเรื่อยๆครับ
นี่ขึ้นโดนแล้วอ่ะ
นี่ครับ พี่น้อง
ลังนี่เอาอยู่บ่เกีย
เอาเบิดเลยไปลอกเอา
<laughs>
กินได้เบิดละ
ต้นฤดู
นี่เด้ต้นนึงอ่ะ
เฮ้
นี่ข้างๆกันเอาบ่เลยเอา
เอารถบ่ไม่สิบ่พอแกงบ่
เอาเลย ที่บ่ได้แกง
ข้างล่างข้างล่างบ่ได้เอาเด้
เคลียร์ดินให้เพิ่นเบิ่งนี่นี่มันเป็นไงมันยังบ่ มันยังบ่ซุ่มดีครับพี่น้อง นี่ครับดินครับ
แต่ข้างล่างสิซุ่มกว่าโอ้นี่อันนึงอ่ะ อันน้อยอยู่
อืม นี่ครับพี่น้อง
แข้งใบไม้ขึ้น
เอาแทง ผาดชวด ดินยังบ่ซุ่มดีปานใดครับก็ซุ่มอยู่ แต่ก็บ่ถึงครับ เดี๋ยวหาครับเดี๋ยวหา
นี่บ่ข้างบน
อืม
แต่ว่าอยู่ข้างล่างมันซุ่มกว่ามันสิขึ้นดู
ดินมันเป็น สันเขาลงมาเนี่ยต้องต้องน้ำดินดินข้างล่างต้องซุ่มกว่า ข้างบน ต้องค่อยออกเลยครับ
อันนั้นกันอู้นั่นนี่พี่
ไหนวะ ไหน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 
เออปุ่นสองอัน
โอ้
ปุ่นสองอันสามอัน
พูดหนิงอีกอะ นู่นน่ะ
เอ๊ะ
นู่นน่ะ
ไหนมาเห็น เออ
ข้างล่างเห็นว่า กล้องอาจสิมัวนะครับ
โอ้บอกก็คืนเลยเดี๋ยวนะ คือตีนนั่น
ปาดปาด ชู
นี่ นี่ <laughs> น้อยๆก็เอา
ห่างกันนะนิ้ง ห่างกันนะ
ว่าเห็น เนี่ย
อืม
น้อยไปนะเอาว่านั่นบอก ไม่กินเขียว
นี่
พุ่นไปเอาอยู่บ่
ไปไป
ไม่ฟังงานตรงนี้
ค่ อยๆอุ้ยมดแดงกัด
ฮะ
หื
ที่แต่อันบุกหางมดแดง
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว พูดพูดอะไรพูดล่ะ
เออนั่นแหละ แล้วก็อยู่ทางพุ่นอีก
อ๋อ ตัวนี้มาเบิ่งตอนปาดนะครับ ที่จะดังสู้ค่อยๆเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เออจิ้ม จวด มีดจิ้มครับ นี่ครับพี่น้อง
ตัวใหญ่เนาะถ้าขึ้นถ้าขึ้นยาว ได้กำใหญ่ขึ้นมาตึงขึ้นมาไว้ละ
ไป ไปแกงแมลงอย่างนะครับ แกงแมลงก็คัก
แกงใส่ไข่มดพอดี
พอดีเลย หน่อยเอาตามหน่อยได้มันจังไม่ได้ พอได้แกงครับ
หาหัง
ไป
เกี่ยอยู่พันอยู่ทางซ้ายเอาดิ ไปไปไปอันนี้บ้างนะเพียง
ห้อยแงแล้ว
ฮะ
ห้อยแงแล้ว
ลองดู ขอหน่อย พี่พี่ทางพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ทางซ้ายพี่
โอ้โหครับ ที่ทั้งเขาแล้วครับเนี่ย หาในสิ่งที่กิน กินในสิ่งที่หา โอ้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 ล่มล่ม โอ้ โอ้ยมุดไปครับ ไหนอ่ะ ตัดลงมาเลยนี่ ไป ลง เสียงอีหยังอ่ะ เอาไปบ้านสายลุยครับ
นี่กำลังสิขึ้น นี่
ช่วงเวลาสงกรานต์ พ่อมาเจ็บ เห็นมาตอนหนึ่งนะ
ไหน
นั่น ไปกำหนึ่งเลยครับโอ้กำใหญ่เลยครับ
วันพฤหัสมาเก็บวันศุกร์ วันศุกร์แต่เช้ามาเก็บ กลับบ้านเฮา อู้ยจะตั้งไหนสิไปได้ฮะ
มาเอาจงไว้ ลงแล้วครับ
ลงไปนี่ละลงไปนี่ละพี่แฟน
พอได้แกงแล้ว พอได้แกงครับ นี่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  นี่นี่นี่ โอ้นู่นโอ้ต้นใหญ่เลยนิ่งเลยนะ นี่ งามครับไป เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นไปนี่ครับ นี่ครับ
นี่มันก็ขึ้น
เห็นไหมครับปาดสู้ นี่ลมปางงาง อันนี้อาหารป่าของแท้ครับ
อยู่ในป่า
อยู่ในป่าครับ ปลูกยากครับ มองไป ครับส่องสายตา
รีบตัดเลยมันเป็นไง ลงไปข้างล่างตรงนั้น
โอเคครับน้องสิลงแล้วครับ บ้านพ่อแล้วครับขาลงมาพ่ออีกครับ ไหน โอ้ อึบโอ้ โอ้รัวโอ้รัวกำลังซุ่มมาข้างบน
ซุ่มกว่าข้างบนเนาะ
แล้วว่าน้ำมันไหลลงมาทั้งทีเนาะ ข้างบนมันก็เป็น หน้าผาเนาะ
นั่นนั่น
อู้ดูนะครับ เธอเลยอยู่บ่ครับ อู้ ลงมาข้างล่างมาพอพอดีครับ อู้ อืม พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เดี๋ยวฟังเสียงป่าละบาดเลยเดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ลมปังงางครับ อืม หันไปดูนี่ แต่พ่อแกงนี่ครับ
กำงางเลยเด้อ
กำงางครับ นี่ครับ
อ่อนอุ้ยสวย นะสองสามต้นข้างล่าง
ไปต่อครับ ไหน
เลิกมันเตะเอ้า
โอ้ย
เอาเห็นเอา
มันอยู่ข้างล่างเลยเดี๋ยว นู่นดีอะไรนี่
เออ พูดอีก
โอ้นู่นไหนอีกอ่ะโอ้ยข้างล่าง ดีได้ดีกว่าข้างบนด้วยนะครับ นี่
อ้าวกลับลังหันค่ะ
นี่หลอกครับ
เรียกขึ้นสูงก็ได้สักองจัง ไม่ได้ยิน
นี่ครับนี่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 
โอ้ปูนกันน้อยๆตัวปุ
นี่ครับ เดี๋ยวเขาเสียงปลาสักบาทก่อน
เอาดอกมันไว้บ่
เฮ้ย สว่าลมปังงัง
ดอกนี่เอาไว้ น้อย
นี่อีก
บ่คุณน้อยอยู่
เนี่ย
ตัวปุไป
เบื้องต้นหน่อย
มาเอาให้สุดนะ
นี่ อันนี้เราจะมาเจ็บกับบ้านสงกรานต์ครับ หามือก่อน หยุด หยุดวันที่สิบสอง ครับ เดี๋ยวพฤหัสศุกร์นี่ต้อง มาเก็บอีกครับ มีท้ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รอติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อ นี่
ไปแล้วค่ะเอากลับบ้านแล้วค่ะ บายสวัสดีครับ
เอาใกล้ๆ นี่ อีลอกหน้าแล้งครับ
<laughs> งามเนาะอ่อนซุยรวยอยู่
แล้งจริงๆครับได้กำในหมักง่ายหนึ่งครับ ถ้าขายกับประมาณ
ห้าสิบบ่เพราะว่ามันต้นฤดู
ห้าสิบ ห้าสิบขึ้นครับ
เพราะว่าเขาก็บ่เคยเนาะ
โอเค โอเคครับ
แต่ว่ามันต้นฤดู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบาย